สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดู พ่อควานนะคะ กำลัง เปลี่ยนฟางให้น้องนะคะ ฟางของน้อง เริ่มสกปรกแล้วนะคะ ฟาง เป็นที่นอนให้น้องพลายนะคะ กับพังแม่โม เดี๋ยวพาไปดูน้องนะคะ วันนี้น้องได้14วันแล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องดูจากมุมใต้ สวัสดีครับ ตอนนี้น้องเพิ่งตื่นนะคะ น้องตื่นแล้วก็ หิวเลยนะคะ พังแม่โมนะคะเดี๋ยวให้ดูพังแม่โม คุณแม่ยังสาว พังแม่โมอายุ10ปีนะคะ เดี๋ยวพามาดูน้องใกล้ๆ น้องกินนมฝั่งซ้ายฝั่งขวาสลับกันไปมานะคะ ตอนนี้ ให้ดูเพิ่งตื่นครับกำลังกินนมครับ จะให้ดูใกล้ๆดูขานะคะ มีการย่อขาด้วยนะคะ ตอนกิน พังแม่โมก็เล่นฟางเก่งมากๆเลยนะคะ น้องพลายสวัสดีครับ สวัสดีนะลูก สวัสดีครับ ตอนนี้น้องอายุ14วันแล้วนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ กินเก่งมากๆด้วยนะคะ ตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีนะลูก สวัสดีครับ ขนน้องนะคะ เต็มไปด้วย ฟาง เพราะน้องนอนทับฟางนะคะ ตอนนี้หิวนะคะน้อง ดูท่ากิน พ่อควานกวาดที่นอน กวาดเสร็จให้น้องนอนนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไหนลูก หนูกินนมอยู่ครับ
โอ้กันตาแล้วนะแล้วก็วิ่งรัวกันตา
สวัสดีครับลูก
ตัวเราเนี่ย
ตอนนี้น้อง เล่นกับแม่นะคะ ตอนนี้พ่อควานกำลังกวาด ที่นอนให้น้องอยู่นะคะ หวีกวาดฟางออกนะคะ ฟางเริ่มสกปรกแล้ว วันนี้น้องอายุได้14วันค่ะ ตอนนี้น้องพลายตื่นมานะคะ น้องพลายก็ หิวนมเลยนะคะ น้องพลายของเรา หิวนมเลยครับ ตอนนี้กินนมเก่งมากๆเลยนะคะ น้องพลาย เดี๋ยวดูท่าน้องกินนม มีการย่อขาหลังด้วยนะคะ น้องกินนมอยู่
ยกขา
พ่อควานก็กวาดไปด้วยนะคะ แล้วก็ ให้ดูน้องกินนม น้องได้กินสองข้างสลับไปมานะคะ ตอนนี้ ให้ดูลีลาการกินนมของน้องใกล้ๆ พังแม่โมค่ะ จะให้ดูจาก ใต้ท้องแม่นะคะ เห็นปากน้องไหมคะ สวัสดีครับ ดูท่าลีลาการกินนมของน้องนะคะ กินเก่งมากๆเลยค่ะ เจ้าพลายทัพน้อย หนูกินเก่งมากครับ สักพักน้องก็จะสลับมากินอีกข้างนะคะ เดี๋ยวดูงวงน้อง เล็กๆ พ่อพลายมาดูขาน้องนะคะ ดูขาน้อง น้องชอบเล่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องใกล้ๆเนาะ น้องเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะลูก น้องเดินเก่งมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ พังแม่โมนะคะ พังแม่โมอายุ10ปี น้องพลายอายุ14วันครับ หนูเกิดวันที่4เมษายนนะคะ ช่วงเวลาประมาณตี 1ค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ เห็นนะ น้องชอบอยู่ใต้ท้องแม่นะคะ
ฮะอันนี้เก่า
ตอนนี้พ่อควานกำลังเล่นกับน้องนะคะ ฝั่งน้องก็จะเป็น พังน้องตายนะคะ เป็นพี่ของพังแม่โมนะคะ
ตัวเล็บ
ดูใกล้ๆ สวัสดีครับ
กระบะเท
บื้นกับพาลักมาเตี้ยมาบื้นเหรอ
ลาบุญวิ่งไปอ่ะตามประเทศวิ่งมาปาลักที่ไป
ทางแม่โมหิวแล้วนะคะ น้องกินเก่ง กินเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ตอนนี้ น้องเก่งมากๆเลยนะคะ เดินแข็งแรงขึ้น แผลน้องก็เริ่มหายแล้วนะคะ ที่สะดือ ตอนแรกแผลน้องนะคะ อักเสบ คุณหมอได้มาล้างแผลแล้วก็ให้ยา ไปนะคะ แล้วก็ให้ล้างแผลทุกเช้านะคะ เพื่อที่ให้แผลน้องจะได้แห้งค่ะ ตอนนี้ที่นอนน้องก็ สะอาดขึ้นนะคะ พ่อควานได้ กวาดฟางนะคะ กวาดฟาง
บายบายเขาจี้แล้ว
กวาดฟาง
บายบายเนาะ ไปสิ ไปกิโลทุ่ม
ดูนะคะ ดู ฟางเต็มหลังน้องเลยนะคะ
หนักด้วย
เจ้าเจ้าเยอะ แน่ ดูมันก็ มันก็แล้วมัวคือ
เฮ้ย
แน่ยังข้อไปแล้วมอ
สวัสดีครับ ฝากติดตามหนูด้วยนะครับ
ตัดเชือกก็ติดเคาะเสื้อ
น้องแข็งแรงน่ารักมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ปลาใส่แล้วตอนกลางคืนครับ